สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กินข้าวจ้า กินข้าวกับแจ่วมื้อนี้ ขออนุญาตใส่มือเนาะจ้ะเนาะ กินข้าวกับแจ่ว แจ่วน้ำพริก น้ำพริกหรือน้ำพริกหนุ่มเนาะจ้ะ อีสานบ้านเฮาจ้ะ แซ่บคักจ้ะทุกคน ชีวิตในต่างแดนยายน้อยจ้ะ กินกับใบมะระ เข้ากันอยู่จ้ะ แตงนะจ้ะ อื้อหือ คำใหญ่ๆ โลดจ้ะ อื้อหือ มาเด้อพี่น้องป้องปาย ยายน้อยกินข้าวกับแจ่ว แซ่บคือกันจ้ะ แจ่วไข่ต้มแล้วก็มีผักเนาะ ชีวิตในต่างแดน ข้าวเหนียวจ้ะ อีสานบ้านเฮา กินไปแซ่บไปคือเก่าล่ะจ้าเพื่อนๆ ไข่ต้ม เบิ่งใบจ้ะ ใบมะระ กินเป็นผักได้เนาะ ผักสด ใบมะระ มะระที่ปลูกไว้ระเบียงบ้าน หน่วยบ่ค่อยมี มีแต่ใบ <laughs> ปีนี้หน่วยบ่ดกเลยจ้ะ กินใบมันก็เป็น มีประโยชน์คือกันเนาะจ้ะเนาะ ครับ มาเด้อ กินนำกันเลยจ้ะ แซ่บคัก ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามาติดตามเนาะ มากินข้าวกับยายน้อยจ้ะ ได้แจ่วบักพริก น้ำพริกหนุ่มกับข้าวเหนียวเนาะ แล้วก็มีผัก ขอบคุณหลายๆ จ้า